ขิงขิงขิงไก่ผัดขิงเอาไก่ผัดขิง
เรามาทำเมนูไก่ผัดขิงอร่อยจริงๆพี่เอิร์ธจ๋า
จ้ะ
ขั้นตอนแรกเราเตรียมกระเทียมสับนะครับ50 กรัม
เอาเลยครับ
ข้างในโอเคมันเลยครับ
เจียวมาเจียวจ้ำจึกน้ำลิงไหลลึกนึกถึงน้องอาร์มอ้าวเจียวมาเจียวจ้ำจึก
โอ้ทำอาหารไม่เหนื่อยหรอกพอมีพี่เอิร์ธเหนื่อยทุกทีตามด้วยไก่
จ๋า ได้ยินไหมว่าผัดขิง
อร่อยจริงๆผัดขิงใส่เห็ดหูหนู
อันน่าโอ้
ขั้นตอนแรกวันนี้น้ำเตรียมไก่มา3ส่วนเลยพี่เอิร์ธจะใช้เป็นน่องติดสะโพกสับเป็นชิ้นแล้วก็มีเนื้ออกไก่ล้วนแล้วก็มีตับด้วย วันนี้
ตับ
ใช้รวมกันและเฉลี่ย2 กิโลพี่เอิร์ธ
สุดยอด
ลงกระทะ
ลงครับลงครับไปนี่ ลงไปไก่
เอานี่ส่วนอกมาด้วยจ้ะ
ส่วนอกนะ
ส่วนอก
ส่วนอกส่วนอกส่วนอก
เนื้ออกล้วน500 กรัม
นี่
ใส่ไปเลย
จะบอกว่าผัดขิงเป็นเมนูแห่งความทรงจำของเอิร์ธและอาร์มแน่นอนตอนเด็กๆไม่ชอบทำมากเป็นเมนูความทรงจำอ่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็จะผัดตัวเนื้อไก่นะครับให้สุกก่อนเลยพี่เอิร์ธ
นี่
วันนี้วันเสาร์นะเมื่อวาน
แต่ผัดให้สุก
ผัดให้สุกเราต้องผัดถึงข้ามสัปดาห์กันเลย
ผมไม่เล่นนะ เล่นไปคนเดียว
ขอซับขึ้นหน้าหน่อย
แรงสูงที่ชื่อว่าน้องอาร์มคนนี้น้องอาร์มหรอยอีหลีดี
นักแหล่ ใครชอบทานตับเนี่ยใส่ได้เลยเพราะว่าไก่ผัดขิงถ้ามีตับเนี่ยพี่เอิร์ธกับน้องอาร์มเนี่ยชอบมาก
มันจะทำให้มีความมันความอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใส่ไปด้วยนะครับผมตับไก่ อยากให้น้องกินตับมาดิ
วันนี้สูตรเด็ดเลยใช่ป่ะ
สูตรเด็ดเลย โอ้โหผัดตัวเนื้อไก่กับตับนะครับสุกพอได้ที่ เราก็จะตามด้วยขิงซอยนะขิงซอยวันนี้น้ำใช้ทั้งหมด500 กรัมหรือว่าครึ่งกิโลใส่ไปได้เลยครับพี่เอิร์ธจ๋า ใส่ขิง
ขิงซอยมาครับ
วันนี้เราไม่ได้มาขิงนะแต่ขิงจริง
ๆขิงซอยไหน
ซอยหลอยหลี
นี่
เห็ดหูหนูนะครับวันนี้น้ำใช้ประมาณ1 กิโลเลย
พิเศษ
ชอบทาน
พิเศษ
ชอบรับประทานเห็ดหูหนูมากใส่ลงไป
หูหนู
มาเริ่มปรุงรสนะครับใช้เป็นซอสฝาเขียว50 กรัมครับใส่ไปได้เลยโหนี่ ปรุงรสกันแล้วซอสหอยนางรม100 กรัมครับพี่เอิร์ธจ๋าใส่ไปได้เลย
หอยนางรม
เต้าเจี้ยว120 กรัมจากพี่เอิร์ธ
นี่
เต้าเจี้ยวเพิ่มความเค็มนัว
ต่อ
มาด้วยน้ำตาลทรายตัดรสนะครับ60 กรัมนะจ๊ะ
กินจัดเลย
ต้นหอมซอย150 กรัมครับใส่ไปได้เลยนี่
โรยแล้วล่ะ
โรยแล้วล่ะ
บ้านอื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่บ้านนี้เรียกว่าต้นหอม
ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ หั่นเฉลงเฉลียง เฉลียงกันไป100 กรัมครับเพิ่มความสวยและสีสัน
หั่น
จะโรยพริกไทยป่นนะครับ
ยั่วๆไป
โรยไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะก็ได้ครับผม
เหมือนโปรยเสน่ห์ไปจวัก
แบบนี้
แล้วก็ทำการผัดนะครับ
ดูดิพี่เอิร์ธ
ควันก็จะคลุกเคล้าคลุกรุ่น อัดขิงรสร้อนแรงและล้ำเลิศ
สุดบรรเจิด เลิศรส ผัดขิงไก่
มันอร่อยมันกินแล้วถึงใจ
ใส่ปากไปเคี้ยวเคี้ยวไป หรอยอีหลี
ได้อยู่ได้อยู่ ได้เลย
โอ้ยหอมแล้วพี่เอิร์ธจ๋าเนี่ยผัดอีกสักนิดหนึ่งก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะนะขั้นตอนนี้
วันนี้บอกเลยว่าเราได้กินตอนกลางวันเลยมื้อเที่ยงเลย
มื้อเที่ยงเลยเพราะเราทำตอนเที่ยงวันนี้
วันนี้มื้อเที่ยงนะครับ
เสร็จไว เวลาเราผัดเนี่ยถ้าตัวน้ำ มันไม่ออกมาเยอะเนี่ยเราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้แต่เนี้ยน้ำมันจากขิงเนี่ยมันออกมาจากไก่ออกมาก็พอดิบพอดีเลยแต่ถ้าใครน้ำแห้งไปเนี่ยเติมได้
อันนี้ถือว่าพอดีด้วยเยอะไป
อันนี้พอดีแล้วพอดีแล้ว
พอดีไปนะ
พอดีแล้วพอดีไปเป็นไง
พอดีไป ผมชอบกินไก่ผัดขิงตรงที่ว่ามันใส่เครื่องในและตับ แล้วมันโดนรสขิงที่มีความร้อนแรง
เนี่ยดูดิเสร็จแล้วพี่เอิร์ธ
มัน
เมนูไก่ผัดขิง
กินเป็นเมนูอย่างที่บอกว่ามันเป็นกินเมนูแบบ
อามชอบตรงไหนหรือป่ะเนี่ยชอบตับ
เนี่ยครับ
โอ้โหอร่อยหอมเลยเนี่ยพี่เอิร์ธ
เป็นเมนูเป็นกินที่แบบว่าวันไหนเบื่ออาหารนะกินไปแล้วมันพอได้ความร้อนแรงของขิงมันทำให้อยากอาหาร
อยากอาหาร
อร่อยร้อนแรงสองเมนูที่ผมชอบกินเวลา แบบเบื่ออาหารนะครับคือไก่ผัดขิงและอะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
ต้มมะระสองอย่างเนี่ยมันได้ความขมความอะไรมันทำให้มื้อต่อไปอร่อย
ใช่ช้อนอะ
ดีนักแล
แหล่ สูตรสร้างอาชีพนะครับอันนี้สามารถ
ใครเอาไปสร้างอาชีพได้
ทำกินทำขายสร้างอาชีพไปเลยนี่ใส่ถาดแล้วก็เตรียมขายได้เลยพี่เอิร์ธถูเนี่ย
เป็นถาดแบบเนี้ย ตักไปหนุ่งถุงถุงโอ
น่ากินมากดูดิ
้ร้อนๆขึ้นมา
ร้อน
สุดยอด
ตักไปชิมกันดีกว่าครับโหนี้เดี๋ยวน้าอามเลือกตับกับให้พี่เอิร์ธสักหน่อยตัดหูนี่ ราดข้าวไปได้เลยนะครับเดี๋ยวไปชิมกับพี่เอิร์ธกันนี่ใส่จานร้อนๆควันขึ้นขโมงชงเฉง
ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการชิม
ตักให้พี่เอิร์ธจานเล็ก
ฝีมือน้องชายบอกว่าวันนี้พี่เคยขอข้าวน้อยๆ
ๆ
เห็นแล้วโอ้โห
โหหอมมาก
ได้สองมื้อเลยเนี่ย
โอ้โห
มาครับลองชอบกินผิงกิ่งเยอะๆอร่อย เป็นไงดีไหม
ดีมาก
วิ่งต้องสับกันถาม วิ่งต้องสับกันถาม
เราต้องถามบอกน้องผมถามใช่ผมทำเองเนี่ย
ต้องถามผมเขาคนทำ มาครับ ไก่ผัดขิงฝีมือน้องอาร์มหรอยอีหลี่ลงท้องครับ
อร่อยอ่ะ เป็นไง
ยอด ชอบกินไก่ผัดขิงเพราะว่ามันมีขิงเนี่ย
ครับ
ครับ เงียบไหม น้องอาร์มเงียบ ตับอร่อยมาก
ครับร้อน
กินตับ
เป็นไงพี่เอิร์ธ
อร่อย สูตรนี้ผมว่าเอาไปสร้างอาชีพได้ดีนักแลเลย
ใช่ ใครที่ขายกับข้าวตามตลาดอะไรเงี้ยทำขายเลย
ได้ เพราะสูตรเนี้ยกำลังดีกลมกล่อม แล้วมันมีความหอมของขิงนะ
ใช่
ได้ขิงหอมๆ อย่างเงี้ยนะ
โอ้โห
โห สุดยอดจริงๆ แล้วใครอยากดูเมนูอะไร ช่วยกันเขียนให้คุณอาร์มอ่ะ บอกเลยคุณอาร์มจะได้ไปเลือกไง
ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวเลือกคอมเมนต์ในคอมเมนต์นั่นแหละว่าอยากให้ทำเมนูอะไรให้กับพี่เอิร์ธให้ดู
บางทีอยากทำสูตรสร้างอาชีพอะไรเขียนมา คุณอาร์ม
อยากได้สูตรเมนูอะไร สูตรเอาไปสร้างอาชีพ จะไปทำกินทำขาย
นะ
คอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวน้องอาร์มกับพี่เอิร์ธจะเลือกในคอมเมนต์แล้วก็จะมาทำให้ดูกัน
เนอะ อย่างเช่นแบบอยากลองดูสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้น อะไรอย่างเงี้ยแบบเขียนมา
ได้หมด
เดี๋ยวคุณอาร์มทำ
จัดให้
บางทีมันเคยทำแล้ว แต่เดี๋ยวมาทำใหม่
ทำแบบ
เขาเรียกว่าอัปเดตสูตรนะ
อัปเดตสูตร สูตรที่ทำง่ายขายคล่อง
ดีนักแล ขอให้ทุกคนสดชื่น หรอยอีหลี